สุดสงสารสามีศรีริต้าโดนรุมกัดรอยแดงลามไปทั้งตัว เรียกได้ว่าทำเอาศรีภรรยาคนสวยดีกรีนางเอก อย่างศรีริต้าเจนเซ่นถึงกับหลุดอุทานโอ้ my god กันเลยทีเดียว เมื่อได้เห็นร่องรอยการถูกแมลงรุมกัดของคุณสามีนักธุรกิจกรณรงค์เดช โดยโมเมนต์ดังกล่าว เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม @siritajensen ซึ่งศรีริต้าได้ถ่ายบันทึกไว้ในตอนที่เธอและสามีรวมถึงลูกชายน้องกวิน จัดทริปพักผ่อนแบบส่วนตัวส่วนตัว ก่อนที่จะชวนกันลงเล่นน้ำในสระตามประสาพ่อแม่ลูก แต่ว่าหลังจากเล่นสนุกกันได้ไม่นานก็ดูเหมือนว่าผิวขาวๆของกรณรงค์เดชจะเข้าตาบรรดามดและยุงในพื้นที่เอามากๆ จนเป็นเหตุให้เจ้าตัวโดนรุมถึงชุดใหญ่ จนผิวสวยๆกลายเป็นรอยแดงจ้ำตั้งแต่บริเวณหลัง แขน ท้อง ลามไปจนถึงปลายเท้า ในขณะที่คลิปวิดีโอดังกล่าว เรายังได้ยินเสียงของศรีริต้าพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณสามีด้วยว่า โห โดนแมลงสัตว์กัดต่อยอยู่คนเดียวนะคะ คนอื่นไม่มีใครโดนด้วยนะคะ ดูน่าสงสารมาก